หุ้นเด่นประจำวันศุกร์วันนี้
ค่ะ
นะในเชิงพื้นฐานในเชิงกลยุทธ์ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายเนี่ย สี่บาทเจ็ดสิบ นะครับเพราะว่ากำไร คิว สอง อย่างที่นักลงทุนพิมพ์มาบอกนี่แหละคือดีกว่าคาดมากกำไรโตไปเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็โควิดขนาดนี้เพราะฉะนั้นกำไรก็พุ่งแล้วก็ที่สำคัญคือ คิว สาม เนี่ยก็ทำ new high ต่อเนื่องแน่นอนเพราะว่าเรายังเห็นตัวเลขวันนี้เนี่ย สองหมื่น กว่ารายนะครับเทียบกับคิว
อืม
สอง อยู่ระดับประมาณสัก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น รายเพราะฉะนั้นยังไงก็ตาม คิว สาม จะดีกว่า คิว สอง มาก นะครับแล้วก็เตียงเนี่ย เราก็เห็นข่าวอยู่ทุกวันว่าเตียงก็ยังค่อนข้างเต็มอยู่นะครับประมาณการทั้งปีที่ทำไว้เนี่ยโต เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่พอนะน่าน่าจะมี upside แน่นอนขนาด คิว สอง ก็โตไป สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์และ year on year นะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกทีหนึ่งคือเชิงพื้นฐานเนี่ยใครมีอยู่ถือนะครับหรือใครยังไม่มีเนี่ยผมคิดว่าราคาที่พักตัวลงมาบริเวณใกล้ๆสี่บาท ซึ่งเป็นฐานแนวรับหลักเนี่ย ซื้อได้นะครับแต่ว่า Hero Signal ก็คืออันนี้คือแยกต่างหากนะคนละอันกันใครเทรดตาม Hero Signal ก็ต้องตามสัญญาณที่ X ให้ไว้นะครับก็ฝากเอาไว้นะหุ้นเด่นวันนี้คือ CHG นะครับเป้า สี่บาทเจ็ดสิบ นะครับแนะนำซื้อครับผม